หน้าสดฉันก็สภาพแบบนี้จะเวลาอยู่สวนค่ะ สภาพแบบนี้ ไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าหลายๆคนก็จะว่าโอ๊ยนี่ตั๊กแตนชลดากันนี่แหละตัวตนที่แท้จริง เวลาอยู่บ้านอยู่สวนก็ไม่แต่งหน้าก็สบายๆอยู่ก็ไร่ก็นาก็สวน ทำนู่นทำนี่รองรับตัวเองตอนเฒ่าตอนแก่ แฟนๆที่แบบว่า เรารักใคร่กลมเกลียวกัน เวลาเราเฒ่ากันมาเราแก่กันมาเราก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วชีวิตนี่นะฉันสัมผัสได้ แฟนฉันก็เคยมีหลายคน แฟนฉันก็เคยมีหลายคน เลิกไปก็หลายคน คบปัจจุบันก็มี เอาง่ายๆ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย แต่คนที่รักฉันแน่นอนก็คือแฟนเพลง แกเชื่อไหม แฟนเพลงเนี่ย ต่อให้ฉันมีผัว เปลี่ยนผัว ต่อให้ฉันยากดีมีจน ต่อให้ฉันรวย ต่อให้ฉันจน เขาก็รักฉัน อันนี้คือแฟนเพลง อันนี้ฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่รักฉันมากที่สุดก็คือแฟนเพลง คือคนที่ให้โอกาส คนที่ ทำให้เรามีงานทำ ทำให้เรา เลี้ยงครอบครัวได้จนถึงปัจจุบัน อันนี้คือความคิดตรงๆเลย แล้วก็แชท ที่เอมโพสต์อะ ที่เอมโพสต์อะ แชทที่เอมโพสต์อะ เอามาหน่อย จะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง อ่ะ หมดยุคละค่ะ นอน อันนี้คือโพสต์หลังจากที่ มันเกิดปัญหานะ เรื่องของงานวันนั้น 1-2 วัน 1-2 วัน ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วจะให้เข้าใจว่ายังไงคะ โยงเรื่องการเมือง เดี๋ยวนี้ใครๆก็โยงเข้าเรื่องการเมืองหมดเลย แตนแค่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ถ้าถามแตนกลับ แตนจะเอามุกนี้มาเล่นก็ได้นะคะว่า โพสต์ที่แตนโพสต์พูดลอยๆ ไปกี่โพสต์กี่โพสต์ก็ช่าง แตนก็อาจจะโยงเข้าเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะ
อร่อยกิน
อร่อยกิน มาทั่ว มาเด้อ มาเด้อ หิวข้าว ดูกินตะก้านนะ ดูก้านมัน
ไม่กินใบใช่ไหม กินแต่ก้าน
กินใบ กินยอด
น้ำพริกก็บ้านเองเนาะ
อร่อย
อืม
อร่อย
คือจิวาบวาบเนาะ
วาบวาบ
อื้อหือ
ฟิน ฟิน
คือจิวาบวาบเนาะ อือหือ กับข้าวก็บ้านเองมีเกลี้ยง
ด้วย
โอ้ตกใจหมด
อ้าวคนเราเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม
เวลาที่เรามีคู่
ครับ
แล้วถ้าเราไม่ เขาเรียกอะไรไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าผิดหวังเราก็แค่
ครับ อืม
ถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็ก้าวเดินต่อไป แค่นั้นเองตั้งหลักใหม่
อืม ครับ
บางทีเราอาจจะไม่ต้องคาดหวังว่า จะต้องมีคนรักใหม่ เราแค่ต้องกลับมารักตัวเอง
อืม
อือแค่ต้องรักตัวเองถ้าเรายังไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเรา
ถูกต้องครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วกับผลงานเพลงนี้ที่ ทุกคนจะได้ฟัง กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าโคตรเลวในดวงใจครับ
จำมากเพลงเนี่ย ขอบคุณนะ